วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ เขาเรียกว่าข้อต่อกันซึมนะครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้เป็นขนาดสี่นิ้วนะครับผม นี่ เวลานั้นเราจะเอาหน้าแปลนวางบนปูน หรือว่าวางบนเวลาที่เราทำบ้านน็อกดาวน์นะครับ ทำแบบห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะทำบ้านหรือทำอะไรก็ดีนะครับ ถ้าทำเป็นแบบจุดระบายน้ำทิ้งแล้วก็กันซึมนะครับ จะมีขนาดสี่นิ้วนะครับ แล้วก็ขนาด สองนิ้วนะครับ แบบนี้นะครับ สองนิ้วนะครับ สองนิ้วเขาจะเรียกว่า <coughs> ท่อกันซึมบางนะครับ อันนี้แบบน่าจะเป็นหน้าเดียวนะครับ แล้วก็สามารถสวม ท่อสองนิ้วเข้าไปได้นะครับ เป็นข้อต่อนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานทำห้องน้ำนะครับ นี่ก็จะมีแบบสั้นด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยเคยเห็นขายที่ไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆกับโกลบอลนะครับ ถ้าเป็นที่ระยองนะครับ ก็มาดูที่โกลบอลได้นะครับ แต่ว่าที่อื่นผมยังไม่เคยเห็นว่าที่ไหนมีขายนะฮะ โอเคครับ